ท่านนายกเนี่ยพอนำภาคเอกชนไปเนี่ย จะทำให้ทางฝั่งอีกฝ่ายหนึ่งนะฮะเขาจะเห็นถึงว่า ประเทศเราเนี่ย มีวิชั่นในการพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศนะแล้วก็ให้ความสำคัญกับเศรษฐกิจในการพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศ อย่างสูงนะฮะจึงมีการทำงานร่วมกันระหว่างภาครัฐกับภาคเอกชนเพื่อไป เจรจาหรือว่าไปแสวงหาโอกาสในการค้าการลงทุนในต่างประเทศ ทำให้ นักลงทุนของประเทศเหล่านั้นเนี่ย เกิดความเชื่อมั่น ในประเทศไทย และเห็นโอกาสในการที่จะมาลงทุนในประเทศไทย ซึ่งจากการไปเยือนมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เป็นต้นมานะฮะ ก็มีนักลงทุนจากหลายๆประเทศ ตัดสินใจมาลงทุนในประเทศไทยมีการยื่นขอรับการส่งเสริมการลงทุนและได้รับอนุมัติไปแล้วนะครับ รวม ทั้งสิ้นนะฮะ ประมาณ หนึ่งแสนสี่หมื่น ล้านบาท ซึ่งเป็นกรณีที่เพิ่มขึ้นจากการไปชักจูงการลงทุนปกติ ของสำนักงานส่งเสริมคณะกรรมการส่งเสริมการลงทุนนะครับซึ่งเป็นเรียกว่าเป็นข้อมูล หรือเป็นตัวเลขที่เพิ่มขึ้นค่อนข้างมากเลยนะครับถ้าเทียบกับ มูลค่าของการมาขอรับการส่งเสริมการลงทุนในแต่ละปี
ผมคิดว่าตัวท่านนายกเองเราคงจะทราบพื้นเพท่านก็มาจากสายธุรกิจอยู่แล้วนะครับการที่ท่านพาพวกเราไปเนี่ยท่านเข้าใจพวกเราดีเลยว่าเราต้องการการค้าทำธุรกิจติดต่อแบบไหนนะครับอันนี้ผมคิดว่าอาจจะอยู่ในสายเลือดท่านอยู่แล้วนะครับฉะนั้นเมื่อท่านมามาเป็นผู้นำประเทศเนี่ยโดยเฉพาะจะนำทางเรื่องเศรษฐกิจโดยเฉพาะด้านต่างประเทศเนี่ยผมคิดว่า ท่านเข้าใจพวกเราดีอันนี้อาจจะไม่ต้องถามเลยนะฮะว่าการที่ท่านนำคณะออกไปมีวิสัยทัศน์แบบนี้เนี่ยมันจะเอื้อกับภาคธุรกิจยังไงวันนี้เนี่ยเราต้องการตลาดใหม่ๆนะครับไม่ใช่ตลาดเก่า นะครับตลาดใหม่ๆเนี่ยเราต้องการผู้นำ ที่พาพวกเราไปเราไปเปิดโอกาสนะครับอย่างเช่นนายกรัฐมนตรีเนี่ยพาไปประเทศที่บางประเทศเราไม่เคยไปนะครับไปเปิดตลาดนี้ผมคิดว่าโอกาสของเราเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยเขารู้จักเราจากเดิมรู้จักเรา แบบหนึ่งแต่วันนี้ท่านนายกไปรู้จักของเรามากขึ้นความสัมพันธ์ตรงนี้ผมคิดว่า มันจะเกิดหลังจาก ท่านนายกกับความสัมพันธ์ตรงนี้มันจะเกิดเริ่มธุรกิจเริ่มติดต่อกันสองฝั่งมากขึ้นอันนี้เป็นผลดีนะครับ ในส่วนของที่ผมมีโอกาสได้ไปนะครับ ผมก็ไม่ยังไม่เห็นว่าจะมีเวลาว่างตรงไหนนะครับ บางบางจุดบางประเทศอย่างปากีสถานที่ไปมาเนี่ย ยังยังไม่ได้ไปไหนเลยคือจากสนามบินแล้วเราก็เข้าห้องประชุมพบนักธุรกิจที่กระทรวงต่างประเทศเนี่ยจัดให้ คุยแมทชิ่งนะครับแล้วเสร็จแล้วก็ ยังไม่ได้ออกไปทัศนศึกษาอะไรนะก็ต้องเอ่อบางทีอาจจะต้องรีบขึ้นเครื่องบินกลับแล้ว เนื่องจากเวลาท่านมีน้อยนะครับ แล้วเราก็มีโอกาส ที่สำคัญเท่านั้นที่เราจะใช้โอกาสอย่างเงี้ยได้พบปะนักธุรกิจของเขา จากสังเกตที่ผมร่วมเดินทางนะครับ ก็รู้สึกกลุ่มของนักธุรกิจใหญ่ขึ้น มากขึ้นนะครับ มากรายขึ้นแล้วก็แตกแขนงมากขึ้นนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับประเทศ แต่โดยภาพรวมผมคิดว่าขยายขึ้นเรื่อยๆ จาก บุคคลที่ตามท่านนายกไปนะในเชิงในส่วนของภาคเอกชนครับ
เปิดประตูให้เราได้รวดเร็วอย่างบางคนที่อยากจะไปพบเนี่ยพบไม่ได้ แต่เวลาท่านนายกไปเนี่ยเขาก็อยากจะมาพบท่านนายกเขาก็มาพบเราด้วย ซึ่งจะทำให้การค้ามันดีขึ้น แล้วก็สามารถหาตลาดได้มากขึ้น และทำความรู้จักกับประเทศที่ต่างๆนานาที่ท่านนายกไปเนี่ย เวลาท่านนายกเดินทางไปเนี่ยนะมันก็เท่ากับเปิดประตูให้เราที่เข้าไป ค้าขายเขาได้สะดวกมาเธอน่าจะดูวาระการเดินทางนะว่าไปเที่ยวหรือไม่เที่ยวนะ เดี๋ยวเราดึงเดี๋ยวดูจากข้างในก็ได้นะที่ไปเนี่ยนะผมว่าเวลาเกือบจะไม่มีเลยแน่นมาก นักนักธุรกิจก็ไม่ว่านะถ้าถ้าสามารถไปแล้วเรามีเวลาที่จะคุยกันกับกับต่างประเทศเนี่ยแล้วท่านนายกบางครั้งก็เป็นสักขีพยานในการเซ็น เอ็ม โอ ยู ซึ่งกันและกันผมว่านั่นช่วยได้เยอะ